อ่าครับเจอกันนี่แหละครับช่วงว่างๆครับ เจ้าหลอนนี่ครับ โอซิลิแวนครับหรือ เจ้าปายครับเจอกับนักศึกษาฝึกงานครับเจ้าดีมครับมาครับเปิดเกมมาครับ มาครับเจ้าดีมชะโงกดูครับ อืมซะเลยครับโอ้โหอย่างไม่ซะครับ อ้าวตักมาครับจอครับเจ้าดีม แหงจอครับมาหนึ่งแต้มครับเจ้าดีม กินดำครับ ลูกนี้ว่าไงครับโอ้โหแปดแต้มครับเจ้าดีม แปดแต้มแล้ว อ่ะถัดมาบ้างครับเจ้ารอนครับ โอ้นับแบบเดียวนะครับแปด แปดเหลือเจ็ดครับเจ้าดีม อ่ะแดงหนึ่งแดงครับเจ้าหลอน เจ็ดเหลือหกครับ อ้าวโดนสนุกฟุกเข้าเข้าไปครับอ้าวสนุกฟุกลูกนี้ครับ โดนขังแล้วครับเจ้าดีมครับว่าไงครับโอ้โห ลูกนี้ต้องยอมครับแค่ยังไงอ้าวอ้าวโดนโดนไหมโดนไหมปาดหน้าไปนิดเดียวครับโอ้โหลบสี่ครับ ตอนนี้เจ้าดีมเหลือเหลือสองครับหก อ้าวเจ้าหลอนเข็นจ่อยอีกแล้วครับ โหสองเป็นสามครับ กินเหลืองไม่ลงครับต้องบอกครับเจ้าดีนี่จะแม่นครับแต่เจ้าหลอดนี่จะเก๋าเกมกว่าครับโดนสนุกไปครับโอ้โห ลบสี่ครับเจ้าดีมมาเจ็ดครับ สามบวกสี่เป็นเจ็ดครับ อ้าวเจ็ดเป็นแปดครับ เจ้าหลอนมาบ้างครับช็อตเจ้าหลอนบ้าง อ้าววางครับวางครับ อ้าวครั้งแรกครับ มาสนุกครับ อ้าวสองชิ่งครับแบบนี้อ้าวโดนครับ อันนี้ก็รีบมาแปดนะครับโอ้ต้องปรบมือครับผมต้องปรบมือให้ครับอืมอ้าววางอีกแล้วครับ โอ้ยวางอย่างเดียวเลยครับอ้าวดูรอบรอบนี้ครับครั้งลืมครับ ครั้งแรกพอทนครับ ครั้งที่สองครับน่าจะพอเลยครับลูกนี้จะแก้ยังไงครับ โอ้ลบห้าครับตอนนี้ก็เรียนมาแปดลบห้าเหลือสามนะครับ เปิดครับไม่เห็นเปิดเปิดเปิด อ่ะสามลบหนึ่งเหลือสองครับเจ้าดีมเหลือสองนะครับ อ่ะชอบมาไงครับลูกนี้โอ้เบาไปครับอืม อ่าเหลือลูกนี้ไว้ครับอ่ากันครับ กันครับอ้าวเข้าสนุกเข้าสนุกเฉยไปครับเจ้าหลอนโดนสนุกแล้วครับ โอ้เจ้าเจ้าดีมมาหกนะครับเมื่อกี้แก้ไม่โดนครับนะครับหกเป็นแปดครับ อ้าวลบไปแล้วครับโอ้โหแปดลบสี่เหลือสี่ครับ ตอนนี้เจ้าดีมเหลือสี่นะครับ อ้าวตัดมาอีกทีนึงครับ เขียวจอครับ สี สี่บวกสามเป็นเจ็ดครับ ชอบลูกนี้ว่าไง โอ้ย น่าโดนสนุกอีกแล้วครับเจ้าหลอดอ่านุกไหมครับโอ้เห็นบางครับไม่นุกครับ ตอนนี้เจ้าดีมเหลือเจ็ดนะครับมาเจ็ดนะครับ โอ้ย อ้าวสนุกไปครับโอ้สนุกปล่อยจริงครับเกมนี้ แก้ครับแก้ ตอนนี้เจ้าดีมเหลือเจ็ดนะครับ เอาโดนดำครับแต้มหายครับตอนนี้แต้มหาย
โดนดำแปดเหลือหนึ่งนะครับ
นะครับจอหลอนได้ฟรีคิกครับจอครับ ตอนนี้เจ้าหลอนพลิกกลับมาสี่แต้มแล้วนะครับ
สองมาเลย
อ้าวสนุกตัวเองครับเย็ดเคแล้วครับชิบหาย โอ้โห มาสี่ครับอ้าวโดนครับ
ครับลูกนี้อ้าว
อ้าวกลับไปเข้าสนุกใหม่ครับอ้าวมาครับเจ้าดีมจำที่มาได้หรือเปล่าครับ
ดำอ้าวนุกอีกแล้ว
ที่เดิมครับ
ที่เดิม
ออกมาทุกคนครับที่เดิม
โอ้
โอเคครับ
ย
ตอนนี้เจ้าหลอนกลับมาสีแล้วนะครับ อือหือพลิกครับเกมพลิกกลับมาแล้วครับ
จอแล้ว
อ้าวไอสัตว์เค้นจ่อยอีกแล้วครับไอเจ้าหลอนครับ
เอา สามชิงสองหนึ่งได้นี่ใช้ได้
อ่าเจ้าดีว่าไงครับตอนนี้เจ้าหลอนมาสี
เงินได้สองหนึ่งได้นี่
โอ้ยลงนะครับลงนะครับแต่แต่รู้มันเต็มครับมัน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 ลงไม่ได้ครับก็คือลงครับสรุปก็คือลงสีเจ้าดีมาห้า
โอ้เรียบร้อย เรียบร้อยจบป่ะนี่ สามมาสอง ชมพู่ลงชนะ
ตัดสี่เหลือหนึ่งครับเจ้าดีมาหนึ่งแล้วนะครับเอาชมพูลูกนี้ปิดเกมไหมครับ
นะครับ
อ๋อไม่ปิดครับลูกนี้เอ้า
ไม่จบครับอ่าครับไม่จบครับน่าจะโดนปล้นไหมครับ
ไม่ลงครับจอไว้ลงครับ
โอ้โห
วันนี้เจ้าดีมาหนึ่งนะครับ ชิงชมพูครับสองหนึ่งครับ
เฮ้ยตรงนี้ ตัวนี้ชิงดำ
ตรงนี้อ้าวบางกว่าครับอืม
โอ้บางกว่า
นะครับ คู่ขี้สูสีไม่รู้จะออกไหนครับตอนนี้ อ้าวอ้าวอืม จะหลอนจะทำไงครับลูกนี้ โอ้โห วัยรุ่นเกมยาวครับ วัยรุ่นเกมยาว เจ้าหนวนี่โอซิลิแบนครับ กันครับอ้าวจอครับอ้าวลูกนี้
โอ้น่าจะจบแล้วครับลูกนี้
ลูกนี้เจ้าดีมแทงลงก็น่าจะชิงดำครับตอนนี้เจ้าดีมมาหนึ่งแต้มแทงลงไปเป็นหกเป็นเจ็ดแต้มครับอือหือ
สอง สองเป็นแปด
เราจะได้สู้กันต่อครับเอาไม่ลงครับบางกว่าครับ
เรียบร้อยเอ้า
โอ้โหเรียบร้อยครับ
มามาลงครับสองเป็นแปดเอาปนไปครับปนไป
อ่าเจ้าหลอนมากเลยครับลูกนี้
ปนไปถึงดำเนี่ยชิงยกขึ้นอีกเนี่ยเลย
อย่าปล่อยให้ไหลตามกันนะครับ
เออ
อ่าลงลูกนี้ไปชิงดำครับโอเคครับ
โอ้โห จะโดนปล้นหรือเปล่าครับ
ตอนนี้เจ้าหลอนมาห้าครับพลิกกลับมาแล้วครับ โอ้โหพลิกกลับไปกลับมาครับเกมนี้
ดำ
โอ้ยบ้าเอ้้ยจ่อแล้วครับไม่ต้องแทงแล้วมั้งครับลูกนี้น่าจะให้เกียรตินะครับก็ไม่ให้เกียรติครับให้แทงครับ
โอ ยเอา สี
โอ้โห
สีสีสี
อะไรครับลูกนี้เรียบร้อยครับเจ้าดีเก็บชัยชนะไปครับเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับโอ้โห <laughs>